อสูรพลิกฟ้าเล่มที่ 63 บทที่ 2092 ผู้มองดูสนุกสนาน หยุนเช่อนั่งลงในโถงรับแขกส่วนเมิ่งเจี้ยนเจ๋อโค้งกายด้วยท่าทีสุภาพนอบน้อมสุดเปรียบคล้ายกำลังประจบเอาใจสีหน้าท่าทางเต็มเปี่ยมด้วยความสำนึกเสียใจในสิ่งที่ทำลงไป ขนาดเวลาอยู่ต่อหน้าเมิ่งเจี้ยนซีมันยังไม่เคยทำตัวอ่อนน้อมถึงเพียงนี้ ไม่เห็นต้องทำหน้าแบบนั้นเลยหยุนเช่อกล่าวด้วยรอยยิ้มในฐานะของเมิ่งเจี้ยนยวน แล้ว ข้าสมควรต้องเรียกหาเจ้าเป็นพี่ด้วยซ้ำวันนั้นพวกเราเพียงมีเรื่องขัดแย้งกันเล็กน้อยเพราะจุดยืนต่างกันเท่านั้นไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้ เมิ่งเจี้ยนเจ๋อรีบตอบทันทีโอรสเทพยวนช่างใจกว้างยิ่งทำให้เจี้ยนเจ๋อรู้สึกละอายใจกว่าเดิมนับแต่นี้ไปหากโอรสเทพยวนต้องการสิ่งใดต่อให้ต้องแลกด้วย ชีวิตเจี้ยนเจ๋อก็พร้อมยอมทำวาจาเช่นนี้ไม่สมควรพูดออกมาง่ายๆหยุนเช่อตอบก่อนปั้นสีหน้าจริงจังหากข้าเกิดยึดถือเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาไม่ใช่เท่ากับเป็นการทำลายมิตรภาพอันยาวนานระหว่างเจ้ากับโอรสเทพเจี้ยนซีแล้ว เมิ่งเจี้ยนเจ๋อส่ายหน้าช้าๆในฐานะคนตระกูลเมิ่งเจี้ยนเจ๋อล้วนทุ่มเทกายใจให้แก่นครเทวะจือเมิ่งดังนั้นผู้ที่เจี้ยนเจ๋อ สวามิภักดิ์ ด้วยจึงไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งหากแต่เป็นโอรสเทพเพียงหนึ่งเดียวที่กุมอนาคตของจือเมิ่งเอาไว้ วาจาของมันแฝงความในเอาไว้อย่างแนบเนียนเพราะคำว่าโอรสเทพเพียงหนึ่งเดียวสามารถตีความได้หลายทาง กล่าวจบเมิ่งเจี้ยนเจ๋อก็เดินเข้ามาพร้อมนำหีบหยกสี่เหลี่ยมขนาด2 จือที่ห่อหุ้มด้วย ผนึกปราณ3ชั้นออกมาอย่างระมัดระวัง มันวางหีบหยกลงบนโต๊ะน้ำชาก่อนเริ่มลงมือคลายผนึกทั้งสามทีละชั้นพอเปิดฝาหีบออกแสงสว่างเจิดจ้าก็สาดส่องมาจากภายใน เมิ่งเจี้ยนเจ๋อล้วงมือเข้าไปหยิบเกราะอ่อนขนาดเล็กที่เปล่งแสงสีเงิน ยวงออกมาอย่างระมัดระวัง โอรสเทพยวนมันยกเกราะอ่อนด้วยสองมือก่อนหันไปทางหยุนเช่อเสื้อเกราะตัวนี้เรียกว่าอาภรณ์วิญญาณดับหายนะเป็นสมบัติวิเศษที่เทพบิดรทรงประทานให้ตอนข้าบรรลุเป็นพิฆาตเทวะหากสวมติดตัวไว้ต่อให้เป็นกระบวนท่าสุดกำลังของครึ่งเทวะชั้นกลางยังสามารถสลายพลังได้ในพริบตา ถึงโอรสเทพยวนจะมีพรสวรรค์สูงส่งไร้ทัดเทียมพร้อมความเป็นเทพสมบูรณ์แบบแต่ท่านยังเยาว์วัยเกินไปพลังฝีมือยังไม่กล้าแข็ง ดังนั้นย่อมต้องการเสื้อเกราะตัวนี้มากกว่าข้าพูดตามตรง เวลานี้ความปลอดภัยของโอรสเทพยวนคือสิ่งสำคัญสุดของนครเทวะจือเมิ่งเทพบิดรย่อมคอยปกป้องท่านก็จริงแต่เสื้อเกราะ ตัวนี้ยังสามารถเป็นหลักประกันได้อีกชั้นช่วยให้ เทพบิดรและเจี้ยนเจ๋อได้สบายใจขึ้น หยุนเช่อมองดูเสื้อเกราะสีเงินทว่าหางตากลับยังคงชำเลืองมองไปทางหีบหยกไม่หยุดไม่ว่าใครก็ไม่อาจละสายตาจากแสงเจิดจ้าที่เรืองรองออกมาจากในหีบได้ หยุนเช่อยื่นมือออกมารับเกราะอ่อนไปอย่างไม่ลังเลตกลงในเมื่อเจ้าจริงใจข้าก็จะขอรับไว้ถือซะว่าความบาดหมางระหว่างเราหายกันส่วนเรื่องของอนาคตขึ้นอยู่กับเส้นทางที่พวกเราเลือกเดิน เมิ่งเจี้ยนเจ๋อเอ่ยปากอย่างยินดีโอรสเทพยวนเอ่ยปากเช่นนี้เจี้ยนเจ๋อก็สบายใจ ฝ่าบาทฝ่าบาท มันยังพูดไม่ทันจบด้านนอกห้องโถงพลันมีเสียงร้องโวยวายอย่างแตกตื่นดังขึ้น เมิ่งเจี้ยนเจ๋อหันไปตวาดด้วยโทสะสามหาวโอรสเทพยวนอยู่ตรงนี้เจ้ายังกล้าแหกปากอีก สาวใช้ที่ร้องตะโกนล้มกลิ้งเข้ามาในห้องโถงฝ่าบาทไม่ได้การอาการเก่าของฮูหยินใหญ่เกิดกำเริบขึ้นมากระทันหันตอนนี้นาง ว่าไงนะ เมิ่งเจี้ยนเจ๋อหน้าเปลี่ยนสีพร้อมเส้นขนทั่วร่างลุกสู้มันรีบออกวิ่งทันที หากพอไปถึงประตูทางออกถึงค่อยฉุกคิดได้ว่าหยุน เช่อก็อยู่ด้วยมันรีบหันกลับมาด้วยสีหน้ากังวล โอรสเทพยวนเรื่องนี้เกี่ยวพันถึงชีวิตของฮูหยินข้าเจี้ยนเจ๋อจำต้องขอตัวสักครู่โอรสเทพยวนโปรดทำตัวตามสบายเอาไว้ฮูหยินข้าปลอดภัยดีแล้วเจี้ยนเจ๋อจะกลับมาขอขมาท่านทีหลัง กล่าวจบมันก็รีบร้อนจากไปในพริบตา กระทั่งสาวใช้ที่มาแจ้งข่าวเองก็วิ่งจากไปด้วย ปล่อย หยุนเช่อทิ้งไว้ในโถงรับแขกเพียงลำพัง หยุนเช่อลุกขึ้นเดินไปดูหีบหยกที่เมิ่งเจี้ยนเจ๋อลืมเก็บกลับไปเพราะความรีบร้อนก่อนดีดนิ้วเปิดฝาหีบขึ้น ทันใดนั้นแสงสว่างดุจจันทราสาดส่องก็อับไล้ไปทั่วห้องโถงไอวิญญาณบริสุทธิ์เข้มข้นสุดเปรียบกระตุ้นเร้าเส้นชีพจรลมปราณของผู้ฝึกยุทธทุกผู้ทุกนาม หยุนเช่อยื่นมือลงไปหยิบหยกเทวที่เปล่งแสงจันทราขึ้นมาดูนี่เป็นผลึกหุบเหวที่หาพบได้ยากยิ่งชนิดหนึ่งมิหนำซ้ำพลังที่บรรจุไว้ยังเหนือกว่าผลึกหุบเหวธรรมดาอย่างเทียบไม่ติด ผลึกหุบเหวระดับนี้สมควรถือเป็นสมบัติวิเศษแม้กระทั่งในนครเทวะหยุนเช่อพึมพำคนระดับเมิ่งเจี้ยนเจ๋อไม่สมควรมีปัญญาหามาครองได้ เสียงของหลีซอดังขึ้นเมิ่งเจี้ยนเจ๋อกำลังพยายามหลอกล่อให้ เจ้าชิงมันไป มุมปากหยุนเช่อเชิดเป็นรอยยิ้มบางเห็นไหมขนาดท่านยังมองออกได้โดยง่าย หลีซอนิ่งเงียบไปเล็กน้อยก่อนเอ่ยเป็นอุบายชั้นต่ำนัก ไม่หยุนเช่อส่ายหน้าทันทีอุบายนี้อาจดูเป็นแผนชั้นต่ำหากความจริงกลับมีเบื้องหลังอีกมาก หยุนเช่อเริ่มอธิบายอย่างแช่มช้าความล้ำเลิศของอุบายนี้อยู่ที่ท่าทีของเมิ่งเจี้ยนเจ๋อวันนี้แทบกล่าวได้ว่ามันยอมก้มหัวประจบเอาใจข้าสร้างภาพลวงว่าตัวมันเคารพนับถือและหวังพึ่งใบบุญข้ามันต้องการให้ข้าเชื่อว่าตัวมันพร้อมยอมทำตามทุกสิ่งที่ข้าเรียกร้อง ดังนั้นหยุนเช่อยกหยกเทวลิขิตสวรรค์ขึ้นมาพิจารณาลองได้เห็นสมบัติล้ำค่าระดับนี้ความตกใจตื่นเต้นและละโมบโลภมากย่อมต้องกัดกินตันกับความคิดและการตัดสินใจไปไม่มากก็น้อยเมื่อรวมกับภาพลวงตาว่าข้าสามารถทำอะไรก็ได้ตามใจอยากแล้วคิดจะหลอกให้ข้าหยิบสมบัติชิ้นนี้ไปก็เป็นเรื่องง่ายยิ่ง แปลว่าหลีซอกล่าวมันต้องการใส่ความเจ้า ไม่เชิงเสียทีเดียวหยุนเช่อตอบมันสมควรต้องการสาดโคลนให้ชื่อเสียงข้าเสื่อมเสียมากกว่าและชื่อเสียงที่ด่างพร้อยเมื่อแปดเปื้อนแล้วยังไม่มีวันลบออกอีกด้วย ข้าเดาว่านี่คงเป็นการหยั่งเชิงครั้งแรก จากทางฝ่ายเมิ่งเจี้ยนซีกลอุบายทำนองนี้สมควรปรากฏขึ้นหลังจากนี้ไม่หยุดพวกมันบีบบังคับข้าโดยตรงไม่ได้ดังนั้นจึงได้แต่ต้องใช้ลูกไม้นี้หากมองในภาพรวมแล้วนี่ถือเป็นทางเลือกอันประเสริฐนอกจากไม่ต้องนองเลือดแล้วยังไม่มีหลักฐานอะไรให้สืบสาวอีกด้วย แม้ปากจะกล่าวชมเชยหากรอยยิ้มของหยุนเช่อกลับเปี่ยมล้นด้วยความหยามหยันดูแคลน หยุนเช่อลดแขนลงทำทีเหมือนกำลังจะวางหยกเทวลิขิตสวรรค์กลับคืนใส่หีบหยกหากพริบตาที่ตัวหยกหายเข้าไปในหีบชายหนุ่มก็เก็บมันเข้าสู่ไข่มุกพิศวรรค์ทันที ปัง ฝาหีบหยกปิดสนิทอีกครั้ง แล้วทำไมเจ้าถึงยังเอามันไปอีกหลีซอถามอย่างงุนงง หยุนเช่อหันหน้าเดินจากไปมันอุตส่าห์ใส่พานประเคนมาให้ถึงที่แล้วข้าจะปฏิเสธได้อย่างไร หากเมิ่งเจี้ยนซียอมอยู่เฉยอย่างว่าง่ายข้าก็คงไม่แยแสมันด้วยซ้ำแต่ในเมื่อมันกล้าลงมือเช่นนั้นข้าก็จะช่วยย้ำเตือนให้เองว่าคำว่าเสียใจสะกดยังไง อย่างไรเสียแม้แต่จักรพรรดิหมอกผู้กำลังเตรียมตัววางแผนล้างโลกาก็ยังต้องหาเรื่องบันเทิงมาสร้างความสำราญใจบ้างเหมือนกัน หลีซอ หลังหยุนเช่อจากไปได้ไม่นานเมิ่งเจี้ยนเจ๋อที่สมควรปลีกตัวไปก็เร่งรุดกลับเข้ามาในโถงรับแขกก่อนจะวิ่งตรงไปยังหีบหยกพร้อมเปิดฝาออกทันที เมิ่งเจี้ยนเจ๋อชะงักนิ่งด้วยสีหน้าประหลาดใจก่อนจะแปรเปลี่ยนเป็นสีหน้ายินดีลึกล้ำมันรีบขยับมือนำศิลาประทับเงาที่ซุกซ่อนไว้ออกมาพร้อมแผ่จิตสัมผัสตรวจดูก่อนใบหน้ามันจะยิ่งทวีความลิงโลดขึ้นอีกหลายเท่า เมิ่งเจี้ยนเจ๋อกางข่ายปราณส่งสัญญาณเสียงขึ้นตรงหน้าก่อนเอ่ยปากด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นยินดีอย่างปิดไม่มิดองค์ราชินีเทพเมิ่งเจี้ยนยวนแอบขโมยหยกเทวลิขิตสวรรค์ไปแล้วขอรับ วีนิ่งเงียบไปนานคล้ายไม่อยากเชื่อก่อนค่อยส่งเสียงถามอย่างแช่มช้าเจ้าแน่ใจนะแล้วได้บันทึกภาพด้วยศิลาประทับเงาไว้หรือไม่ เมิ่งเจี้ยนเจ๋อรีบตอบกลับศิลาประทับเงาอยู่ในมือกระหม่อมทั้งยังบันทึกภาพทั้งหมดไว้อย่างสมบูรณ์แบบพะยะค่ะ เมิ่งเสวียนเจวี่แค่นหัวเราะเสียงเย็นข้านึกว่าโอกาสที่มันจะติดกับทันทีมีไม่ถึงสองส่วนแต่ดูเหมือนข้าจะประเมินมันสูงเกินไปสุดท้ายมันก็เป็นแค่พวกชั้นต่ำที่ร่อนเร่นอกนครเทวะอยู่100 ปีเวลานี้พอมีฮั่วชิงหญิงช่วยคุ้มครองได้เป็นที่โปรดปรานของฝ่าบาทองค์เทพแล้วมันมีหรือจะไม่หลงลำพองได้ เมิ่งเจี้ยนเจ๋อเห็นด้วยใช่แล้วต่อให้มีความเป็นเทพสมบูรณ์แบบแล้วอย่างไร เจ้าตำหนักห้วงฝันส่วนใหญ่เข้าร่วมกับฝ่าบาทโอรสเทพแล้วขอเพียงพวกเราเคลื่อนไหวเล็กน้อยก็สามารถผลักไสมันให้จมลงปลักโคลนได้ทีละก้าวอีกไม่นานมันก็จะไม่มีคุณสมบัติมาประชันกับฝ่าบาทโอรสเทพอีกต่อไป ราชินีเทพกระหม่อมสมควรไปฟ้องเรื่องนี้ต่อเทพบิดรเลยดีหรือไม่ ไม่ได้เมิ่งเสวียนเจวิกระซิบตอบเสียงแผ่วเบาแม้จะสื่อสารกันผ่านข่ายปราณส่งสัญญาณเสียงหากผู้ฟังกลับยังคล้ายสามารถมองเห็นแววตาเย็นชาชวนขนลุกของนางได้ หากพวกเราไปฟ้องฝ่าบาทองค์เทพก่อนพระองค์จะต้องทรงปิดเรื่องเอาไว้แน่ให้ไปไล่ฟ้องเจ้าตำหนักห้วงฝันทั้งเก้าเสียก่อนอย่าให้ ตกหล่นแม้แต่คนเดียวขณะเดียวกันก็โหมกระจายข่าวออกไปให้มากที่สุดยิ่งไกลเท่าไหร่ยิ่งดี เมิ่งเจี้ยนยวนเพิ่งจะมีชื่อเสียงแต่กลับมีนิสัยโลภมากต่ำช้า ขวัญกล้า บังอาจลอบขโมยหยกเทวลิขิตสวรรค์ที่องค์เทพทรงประทานให้โอรสเทพจือเมิ่งด้วยตัวเองเพียงข่าวลือนี้ก็มากพอจะสะเทือนทั้งนครเทวะจือเมิ่งแล้ว เมื่อกลับไปถึงตำหนักโอรสเทพหยุนเช่อก็ ตรงไปยังห้องนอนตัวเองพร้อมสั่งข้ายังเพลียอยู่บ้างหลังฝึกมาหลายวันจือยวนเจ้ารออยู่ด้านนอกหากไม่มีเรื่องใหญ่ห้ามใครเข้ามาทั้งนั้น น่าเสียดายที่หยุนเช่อพักผ่อนได้เพียงไม่นานเพิ่งผ่านไปไม่ถึงหนึ่งชั่วยามก็เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นมาจริงๆเมิ่งเจี้ยนยวนโผล่หัวออกมาเดี๋ยวนี้ เสียงคำรามด้วยโทสะดังก้องไปทั่วตำหนักโอรสเทพ นับตั้งแต่พิธีสถาปนามาไม่เคยมีใครกล้าทำตัวเช่นนี้เบื้องหน้าตำหนักโอรสเทพมาก่อน สายตาเมิ่งเจี้ยนเจ๋อดุดันดั่งกระบี่ใบหน้าเปี่ยมล้นด้วยโทสะผิดจากท่าทีนอบน้อมที่แสดงออกต่อหน้า หยุนเช่อเป็นคนละคนทั้งที่ยังถูกลงโทษกักบริเวณอยู่แต่มันกลับออกจากจวนตัวเองบุกเข้ามาถึงตำหนักโอรสเทพ ลู่ไล่เซิงขยับตัววูบเดียวก็บรรลุถึงเบื้องหน้าเมิ่งเจี้ยนเจ๋อขณะกำลังจะเอ่ยปากก็ต้องหน้าเปลี่ยนสีทันทีเพราะกลุ่มคนที่ตามมา พร้อมเมิ่งเจี้ยนเจ๋อเรียกว่าน่ากลัวยิ่ง เมิ่งคงตู้เมิ่งเฉาหยางเมิ่งจิงไห่เจ้าตำหนักห้วงฝันทั้ง9ท่านล้วนแต่มากันพร้อมหน้า ผู้น้อยขอคารวะเจ้าตำหนักห้วงฝันทุกท่านลู่ไล่เสิงรีบโค้งกายคารวะพร้อมหนังศีรษะชาวาบก่อนลอบส่งเสียงทางลมปราณเร็วเข้ารีบไปแจ้งนายน้อย เมิ่งเฉาหยางเจ้าตำหนักห้วงฝันที่สองกวาดตามองดูรอบด้านพร้อมกล่าวแฝงความในหายากนักที่ทุกคนจะมากันพร้อมหน้าแบบนี้ดูเหมือนมีคนจงใจทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้ว เฮ้อเมิ่งเสวียนจีแค่นเสียงเย็นหยกเทวลิขิตสวรรค์นี้ทั้งนครเทวะจือเมิ่งมีอยู่ก้อนเดียวย่อมต้องเป็นเรื่อง ใหญ่อยู่แล้วแต่ที่สำคัญยิ่งกว่าคือเรื่องนี้เกี่ยวพันถึงบุคลิกนิสัยของอนาคตโอรสเทพจือเมิ่งเราแล้วจะให้มองข้ามได้อย่างไร เจ้าตำหนักห้วงฝันที่ห้าเมิ่งเฉาเฟิงเอ่ยตอบ จากบุคลิกนิสัยของโอรสเทพยวนที่ข้าเห็นท่านไม่มีทางทำเรื่องเช่นนี้แน่เรื่องนี้ต้องมีแผนร้ายซ่อนอยู่ เช่นนั้นเจ้าตำหนักเฉาเฟิงคงต้องผิดหวังแล้วเมิ่งจิงไห่กล่าวเสียงเย็น ยามนี้เองสายตาของทุกคนต่างพากันหันไป มอง หยุนเช่อที่กำลังเดินออกมาอย่างเฉยๆฝีเท้าของชายหนุ่มไม่สม่ำเสมอสายตายังคงงัวเงียพร้อมอ้าปากหาวอดขณะเดินเข้ามาเห็นได้ชัดว่าเพิ่งตื่นนอน ราวกับเพิ่งสังเกตเห็นบรรดาผู้คนที่ทางเข้าตำหนักโอรสเทพยวนผู้ถูกรบกวนการนอนหลับจึงเอ่ยปากอย่างหงุดหงิดที่แท้เป็นเจ้าตำหนักห้วงฝันทั้งเก้านี้เอง อ้อเมิ่งเจี้ยนเจ๋อไม่ใช่เจ้าโดนกักบริเวณอยู่หรือไฉนถึงว่างมายืนแหกปากหน้าตำหนักข้าได้ เมิ่งเจี้ยนยวนสองตาเมิ่งเจี้ยนเจ๋อวโรดด้วยโทสะข้าอุตส่าห์ยอมเสียเกียรติก้มหัวจนแทบจูบเท้าเพื่อขอขมาเจ้าแต่เจ้ากลับมีจิตคิดไม่ซื่อฉวยโอกาสแอบขโมยหยกเทวลิขิตสวรรค์ไป นั่นคือสมบัติวิเศษที่เทพบิดรประทานให้แก่โอรสเทพเจี้ยนซี อ้อหยกเทวลิขิตสวรรค์หยุนเช่อมีสีหน้างุนงงก่อนทำท่าเหมือนนึกขึ้นได้หรือจะหมายถึงผลึกหุบเหวชนิดส่องแสงเป็นพิเศษก้อนนั้นชื่อไม่เห็นเข้ากันเลยสักนิด เลิกพูดเหลวไหลแล้วคืนของมาเมิ่งเจี้ยนเจอคำรามอย่างเกรี้ยวกราดคล้ายไม่คิดสาแซงอีกต่อไป ไม่อย่างนั้นต่อให้เจ้าจะเป็นโอรสเทพยวนในสายตาทุกคนข้าก็ไม่มีทางปล่อยเรื่องนี้ไปแน่ หยุนเช่อแตะปลายคางตัวเองพร้อมรีตามองอีกฝ่ายขโมยหรือเมิ่งเจี้ยนเจ๋อเจ้าเข้าใจสินะว่าตัวเองกำลังพูดอะไรออกมา พวกเจ้ามาทำกันอะไรที่นี่ ซุ้มเสียงทรงอำนาจดังขึ้นทำให้ทุกคนหยุดชะงักจนเผลอเกือบคุกเข่าลงพร้อมกันโดยไม่รู้ตัว คารวะฝ่าบาท องค์เทพ เมิ่งคงฉานเคลื่อนร่างมาอย่างว่องไวด้านหลังมันยังตามมาด้วยมหาเจ้าตำหนักเมิ่งชางจี และเมิ่งเจี้ยนซีที่ไม่อาจอ่านสีหน้าออก เจ้าตำหนักห้วงฝันทั้งเก้าอยู่กันพร้อมหน้าทำให้เมิ่งคงฉานหน้าหม่นลงเล็กน้อยมันกวาดตามองดูทุกคนพร้อมเอ่ยถามเสียงเรียบเจี้ยนเจ๋อใครใช้ให้เจ้าออกนอกจวนตัวเองโดยไม่ได้รับอนุญาต เมิ่งเจี้ยนเจ๋อรีบคุกเข่าลงกับพื้นพร้อมร่ำร้องอย่างเจ็บช้ำบัญชาของเทพบิดรลูกจะกล้าฝ่าฝืนได้เยี่ยงไรแต่ว่าข้าเสียหยกเทวลิขิตสวรรค์ที่เทพบิดรประทานให้โอรสเทพเจี้ยนซีไปเรื่องใหญ่ขนาดนี้ต่อให้ต้องรับโทษทันหนักหนาสาหัสกว่านี้หลายเท่ายังมิอาจปล่อยวางได้ มันหันไปชี้หน้าหยุนเช่อพร้อมกล่าวหาด้วยเสียงหนักแน่นเป็นฝีมือโอรสเทพยวนหลังจากโดน เทพบิดรลงโทษอย่างหนักในวันนั้นข้าก็เฝ้าสำนึกผิดมาตลอด ทั้งยังคอยเชิญโอรสเทพยวนไปยังจวนเพื่อหาโอกาสขอขมาด้วยตัวเองอยู่ทุกวี่วันในที่สุดวันนี้โอรสเทพ ยวนก็มาเยือนข้าทั้งคุกเข่าขอขมาแถมมอบอาภรณ์วิญญาณดับหายนะให้ไปด้วยซ้ำแต่เผอิญอาการป่วยของซูชินเกิดกำเริบขึ้นมากระทันหันข้าเลยต้องเร่งออกไปช่วยใช้ลมปราณสะกดอาการให้นางโอรสเทพยวนจึงฉวยโอกาสนี้ขโมยหยกเทวลิขิตสวรรค์ที่โอรสเทพเจี้ยนซีฝากไว้กับข้าไป สองมือเมิ่งเจี้ยนซีประเดี๋ยวกำแน่นประเดี๋ยวคลายออกดวงตาของมันกระตุกไปมาด้วยความกังวล เมิ่งเฉาหยางถามแทรกขึ้นประหลาดนักเหตุใดหยกเทวลิขิตสวรรค์ถึงไปอยู่ในมือเจ้าได้ เมิ่งเจี้ยนเจ๋อตอบกลับทันทีโอรสเทพเจี้ยนซีตั้งใจจะใช้หยกเทวลิขิตสวรรค์ยามใกล้ทะลวงด่านเพื่อบรรลุเป็นพิฆาตเทวะขั้นห้าช่วงนี้ตัวข้าเผชิญด่าน คอขวดระหว่างฝึกปรือพลังวิญญาณโอรสเทพเจี้ยนซีจึงได้ฝากหยกเทวลิขิตสวรรค์ไว้กับข้าชั่วคราวเพื่อให้ข้า ได้อาศัยแสงเทวะจากหยกเทวลิขิตสวรรค์ช่วยขัดเกลาดวงวิญญาณหนุนเสริมทะลวงด่านฝีมือ นี่เป็นพระคุณและความเชื่อใจอันสูงสุดที่โอรสเทพเจี้ยนซีมอบให้แต่ข้ากลับ เมิ่งเจี้ยนเจ๋อเอ่ยอย่างโศกเศร้าเรื่องนี้สำคัญยิ่งนักเจี้ยนเจ๋อเออาโวยวายไปด้วยอารมณ์ร้อนใจถึงขนาดรบกวนเทพบิดรและเจ้าตำหนักห้วงฝันทั้งหลายจนวุ่นวายเป็นความผิดเกินอภัยแล้ว เมิ่งเจี้ยนซีจ้องเมิ่งเจี้ยนเจ๋อเขม็งหากไม่อาจเอ่ยปากปฏิเสธ ยวนเอ๋อเมิ่งคงฉานกล่าวด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ลูกได้นำหยกเทวลิขิตสวรรค์ไปอย่างที่เจี้ยนเจ๋อกล่าวอ้างหรือไม่ ไม่อยู่แล้วหยุนเช่อตอบดวงเนตรแม้แฝงความงัวเงียเอาไว้กลับยังคงใสกระจ่างถ้าอยากได้อะไรข้าแค่ไปขอกับฝ่าบาทองค์เทพก็ได้ เมิ่งคงฉานพยักหน้ารับเล็กน้อย เจ้าก็ต้องไม่ยอมรับอยู่แล้วเมิ่งชางจีก้าวออกมาด้วยสีหน้าโกรธกริ้วเจี้ยนเจ๋อในเมื่อเจ้าชี้ตัวเมิ่งเจี้ยนยวนอย่างมั่นใจแล้วมีหลักฐานหรือไม่ ย่อมต้องมี เมิ่งเจี้ยนเจ๋อยื่นมือออกมาเผยให้เห็นศิลาประทับเงาที่เตรียมไว้เพียงถ่ายทอดลมปราณใส่เล็กน้อยภาพที่ถูกบันทึกไว้ก็ฉายออกมา ภายในภาพฉายหยุนเช่อกำลังยืนอยู่เบื้องหน้าหีบหยกพร้อมหันหลังให้กับศิลาประทับเงา แม้กำลังหันหลังให้หากยังสามารถ มองเห็นชายหนุ่มหยิบหยกเทวลิขิตสวรรค์ขึ้นมาส่องดูก่อนวางกลับที่เดิมแต่ขณะกำลังวางหยกเทวะกลับลงหีบแสงเทวะอันเจิดจ้ากลับหายวับไปกระทันหันพอหยุนเช่อสะบัดหน้าเดินจากไปหีบหยกก็ปิดสนิทแล้ว ภาพฉายเลือนหายไปบรรยากาศรอบด้านพลันกลายเป็นเงียบสนิทผู้คนโดยรอบต่างมีสีหน้า หลากหลาย โทสะของเมิ่งชางจีบรรลุถึงขีดสุดก่อนมันจะคำรามออกมาเมิ่งเจี้ยนยวนเราผู้เฒ่าไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าจะกล้าทำเรื่องต่ำช้าเช่นนี้ทีนี้เจ้ายังมีอะไรแก้ตัวอีก